ทริปพิเศษนะครับที่เราจะนำ Xadv เจ็ดห้าศูนย์ เดินทางจากกรุงเทพสู่จังหวัดน่านจะมารีวิว Xadv เจ็ดห้าศูนย์ ฉบับใช้งานจริง
อ่าเนี่ยเห็นว่าพอจะถึงโค้งปุ๊บมัน change เกียร์ลงมาเลยเอาละเดี๋ยวผมจะใช้โหมด M แล้วนะ ตอนนี้เราเข้าสู่โหมดการเลือกเกียร์ด้วยตัวเองนะครับ ลื่นนะครับพี่
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง ถูไถ ไบเกอร์นะครับวันนี้เป็นทริปพิเศษที่เราจะนำ Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับเดินทางจากกรุงเทพสู่จังหวัดน่านทริปนี้นะครับเราจะมารีวิว Xadv เจ็ดห้าศูนย์ ฉบับใช้งานจริงมันมีลูกเล่นอะไรบ้างออปชั่นเป็นยังไงอัตราเร่งอัตราการกินน้ำมันเป็นยังไงในทริปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับจะมาตามชมกันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างและบรรยากาศข้างทางจะเป็นอย่างไรนะฮะไปเดินทางกันเถอะทุกคน
เครื่องมันยังเย็นอยู่ เราเริ่มออกเดินทางจากบ้านนะครับตีสาม หลังจากที่ได้ขี่มาทริปหนึ่งแล้วครับ จากทริปที่เราไปจังหวัดเลยนะครับ ไปภูพระแล้วก็ภูเก้างอมนะฮะ เริ่มเรียนรู้รถมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็รู้หลายอย่างแล้วครับว่าตัวรถมันมีออปชันอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับ ฟังก์ชันที่แบบใช้งานจริงนะครับ ผมจะมาเล่าเรื่อยๆทั้งทริปเลยนะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าฐานทัพอากาศดอนเมือง เดี๋ยวมุ่งหน้ารังสิตตรงออกอยุธยาเลยนะครับ อันนี้คือแบบเปิดคันเร่งแบบเบามาก แป๊บเดียวขึ้นแปดสิบโล ต้องบอกก่อนนะ อันนี้เป็นรถเดิมแบบสนิทเลยนะ เดิมโรงงานเลยนะครับ ยังไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไรนะ แต่ผมจะบอกว่าหน้าจอเนี่ย รายละเอียดครบมากครับ แล้วแบบ โอ้ สวยนะ มันมีสี่แบบให้เลือกนะครับ ว่าชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะ มันจะมีแบบอนาล็อก มีแบบดิจิตอล อะไรเงี้ย เออ มันเจ๋งดี แล้วมันเปลี่ยนพื้นหลังได้นะ ชอบเป็นสีดำ สีเทา หรือจะเป็นสีขาวก็ได้นะ สีขาวก็สว่างหน่อย หรือจะปรับเป็นออโต้ก็ได้หมดนะ อันนี้คือลูกเล่นของจอนะ ที่สำคัญจอนี้เว้ย มันแบบปรับลดแสงอัตโนมัติเลยนะ เนี่ย เวลาเราจะเข้าที่มืดอย่างเงี้ย จอมันก็จะปรับลดความสว่างลงนะครับ เพื่อไม่ให้รบกวนสายตาผู้ขับขี่ด้วย เออ อันนี้มันเจ๋งดี แต่พอไฟถนนแบบเริ่มสว่างอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มแสงขึ้นมา อันนี้จะ set trip ใหม่นะ trip A trip B คือหน้าปัดอะตรงนี้มันเยอะมากเลย มันจะมี total อัตราค่าเฉลี่ย real time average ที่วิ่งมา แล้วก็วันที่มี trip A trip B มันจะมีสี่ช่องนะครับ อันสุดท้ายอันที่สี่ก็คือมันเป็นอัตราค่าเฉลี่ยของการสตาร์ทแต่ละครั้งนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ที่ผมสังเกตมาคร่าวๆนะเดี๋ยวนี้ผมจะรี trip A กดตัว เอฟ เอ็น ตัวนี้นะฮะค้างก็รีทริปนะฮะสองขีดนี้แสดงว่าให้กดค้างนะครับอ่ะโอเคก็เริ่มจับทริปตั้งแต่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะขับโหมด standard แล้วกัน ผมจะบอกว่า ไฟเดิมติดรถของมันอะก็ค่อนข้างสว่างนะไฟสูงก็พุ่งไกลเลยเนี่ยแบบมองเห็นแบบไกลเลยแต่ว่ามันจะเป็นไฟสูงที่แบบมันจะมีกลุ่มที่ตรงออกไปแล้วก็กระจายออกข้างหน่อยนะครับก็ทำให้เห็นไกลอยู่นะ ยังไม่ได้ลองที่แบบปึ๊ดๆอะถือว่าสว่างเลยสว่างกว่า Forza เยอะเลยแหละมันได้กว้างเนี่ยเต็มสี่เลนเลยอะ ก็จะมีช่วงทำถนนอยู่บางช่วงนะครับอันนี้จุดที่สามแล้วแต่วันนี้ลมเย็นดีไหมยี่สิบเจ็ดองศานะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ถึงสิงห์บุรีแล้วตีสี่ครึ่งนะครับเราออกจากบ้านตีสาม เราก็จะแวะปตทกมหนึ่งสี่แปดกันนะครับพักทานน้ำนะฮะ อันเนี้ยมันจะมีเกียร์ว่างนะฮะแล้วก็ดึงเบรกมือได้ เวลาจอดรถก็ดึงเบรกมือนะครับเพื่อป้องกันรถไหล
ผมว่าขี่ค่อนข้างดีเลยอะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใครที่ได้ขี่ตัวใหม่เนี่ยรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าก็คือปวดตรงไหล่นะครับตรงบ่าปวดหลังนิดนึงนะแต่ว่าผมมาปวดเพราะว่าด้วยที่การแบบเคยขับแต่รถเล็กอะไรเงี้ยไม่เคยขับบิ๊กไบค์เลยมาขับอะไรเงี้ย มันเลยปวดแขนปวดไหล่หรือว่าแฮนด์มันกว้างอันนี้ผมก็ไม่รู้นะไปเดินทางต่อแล้วกัน
แต่ผมรู้สึกว่าขาผมลงถึงพื้นเยอะกว่า Forza อีกนะ ตอนนี้ชิวผมใช้ระดับสามอยู่นะครับ มันปรับได้ห้าระดับนะ ชิวหน้าเนี่ย ก็เป็นตัวเป็นคนตัวเตี้ยนะฮะ ก็เลยแค่แบบให้ลมผ่านหัวไป แต่ว่าไม่ต้องเยอะมาก อ๋อ เข้าอุทัยแล้วครับ เออตอนนี้เราน่าจะใกล้เข้าเขตพิจิตรแล้วนะครับ นี่ถ้าน้ำมันหมดมันจะมีขีดเหลืองๆนะครับ มันบอกแจ้งเตือนเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของหน้าปัดตัวนี้เลยคือเราจะรู้ว่าถังหนึ่งอ่ะเราใช้ไปกี่ลิตรละ แล้วก็ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ สมมุติว่าถังนี้มันเติมมันเต็มสิบสามลิตรใช่ไหมเนี่ยมันใช้ไปสิบลิตรแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเหลือวิ่งประมาณเกือบสามลิตร แล้วก็คำนวณได้ว่าจะขับได้ประมาณกี่โลนะ ถ้าวิ่งจริงๆนะ เอาแบบเกือบหมดเลย น่าจะถึงสามร้อยโลต่อถังอยู่ เดี๋ยวเราหาปั๊มละเราจะเติมน้ำมันถังแรกนะ ใช้ไป สิบจุดเก้า ลิตร โอเค ดึงเบรกมือ เติมน้ำมันไปที่เรียบร้อยนะครับ เติมไป สิบจุดห้า นะ อันนี้ใช้ไป สิบจุดเก้า ค่าเฉลี่ยที่วัดจากโปรแกรมมัน ยี่สิบสี่จุดสี่ หน้าไมล์มัน ยี่สิบสามจุดสาม เปลี่ยนหน้าจอดีกว่า ปุ๊บ display นี่มีหมดเลย นี่ขอเป็นอนาล็อกแล้วกัน ไป มีที่ชาร์จไฟฟ้ารถยนต์ด้วยนะ เอาละตอนนี้ก็เวลา หกโมงห้าสิบสี่ นาทีนะฮะ ยาวๆไปเลย เดี๋ยวเราจะเข้าน่านเลยนะครับเข้าพิจิตรแล้วครับต้องหลบหลุมตลอดเวลานะฮะ ไฟหน้ามันเปิดปิดอัตโนมัตินะ แล้วก็ตอนกลางวันเนี่ยเป็น daytime running อะไฟ daylight อะเหมือนของรถยนต์เลย แต่ว่าเราสามารถเลือกเปิดตลอดก็ได้ หรือจะออโต้ก็ได้ พอกดไฟสูงมันก็ติดให้หมดเลย คือเทคโนโลยีคันนี้แบบให้มาครบมากอะ คือผมชอบรายละเอียดของหน้าจอนะ เพราะว่ามันบอกทุกอย่างครบ แล้วก็ค่อนข้างตรงกับ โปรแกรมที่เราคำนวณค่าน้ำมันจากหัวจ่ายที่ปั๊มด้วยนะฮะ อืม หลังๆนี้ก็เริ่มชินละ อาการปวดเมื่อยเริ่มน้อยลงนะ น่าจะชินกับรถ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เข้าพิษณุโลกละ ก็ถึง แยกบายพาสนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าพิษณุโลกนะฮะ ตรงไปก็อุตรดิตถ์ เลี้ยวขวาก็ไปทางเพชรบูรณ์นะครับ อันนี้แยกอินโดจีนนะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ จากพิษณุโลกขึ้นไปยังอุตรดิตถ์ยาวๆไปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็แปดโมงแล้วนะครับ ยี่สิบแปดองศา สามสิบหกกิโลเข้าอุตรดิตถ์นะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงยี่สิบสี่นาที อันนี้เขาขาดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกำลังเครื่องนะฮะ จะบอกว่าไม่รู้สึกว่ารถมันขึ้นเขาเลย มันไปเรื่อยๆของมันเลย อันนี้คือแบบ บิดประคองไว้เท่าเดิมนะครับ คันนี้มันจะมีเกียร์ อันนี้ลบอยู่ข้างล่างบวกอยู่ข้างบนนะครับ เกียร์นี้ก็เปรียบเสมือน paddle shift ของรถยนต์นะครับ เราสามารถเลือกเกียร์ได้ สมมติ อ่ะ ขึ้นเขาเนี้ย เราอยากตบลง มันก็มาเกียร์สี่ แล้วเราก็ ไปเลยเห็นปะ พออยู่ในโหมดสปอร์ต engine มัน change ดีมาก เกียร์มันดึงได้ดีมากเลย เขาบอกว่าตัวเก่านะ มันจะมีอาการคือชอบสับเกียร์ในโค้งนะ เดี๋ยวต้องไปลองดูบนเขา แต่มาดูกันว่าตัวนี้มันจะแก้อาการนั้นหรือเปล่านะ อันนี้นะครับก็คือแม่น้ำน่านนะฮะ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อุโมงค์อุตรดิตถ์แล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเข้าหน้าหนาวอย่างเต็มตัวนะครับ ไม่มีฝนละ ทางลอดแยกวัดศรีสูบ คือแบบคุมรถง่ายนะ ความแตกต่างรถเล็กรถใหญ่มันคนละแบบเลยนะ รถเล็กอ่ะมันเอียงพอๆกันไปแล้ว แต่รถใหญ่มันต้องมีระยะหน่อย ต้องเรียนรู้กับมันก่อนนะ ระยะมันต่างกัน แต่การทรงตัวดีกว่ารถเล็กแน่นอนนะฮะ อันนี้ รถใหญ่ๆวงเลี้ยวมันจะกว้างนิดนึงนะครับ ผมก็ต้องเรียนรู้ไปกับมันเหมือนกัน <laughs> เนี่ยปกติถ้าลงเว็บนี่มันลงไปแล้วนะ อันนี้มันยังไม่ลง เย้ ถึงแพร่แล้วนะฮะ ขอถ่ายรูปกับกำแพงเมืองหน่อยนะฮะ โอเค แค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างในเมืองก่อนนะ หิวข้าวแล้ว แล้วค่อยเดินทางต่อ นี่นะครับ พอกดเบรกมือก็จะมีสัญลักษณ์เบรกมือ น้ำมันเพิ่งใช้ไป เก้าจุดเจ็ด ลิตรนะครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ สอง ลิตรกว่าละ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยเติมน้ำมัน ตอนนี้ค่าเฉลี่ยนะครับ ในทริปก็อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด นะเอาละครับ เราทานข้าวเสร็จแล้วเดินทางต่อนะครับ ไป เดี๋ยวไปหาปั๊มเติมน้ำมัน แล้วเราก็จะเดินทางเข้าสู่น่านเลยนะครับตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ล้องกวางสู่เวียงสานะครับ กำลังเครื่องนี่แบบเพียงพอนะ เวลาขึ้นเขาลงเขา หรือกำลังเครื่องในการแซงนะ เหลือๆเลยอ่ะ แค่บิดก็ตามมือเลยอ่ะ ยังมีเชนเกียร์ในโค้งอยู่นิดนึงนะ แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่แบบกำลังจะเข้ากำลังจะออก ไม่ใช่แบบระหว่างโค้งเลย โอ้ไม่ได้มาน่านเป็นปีแล้วนะเนี่ยผมว่าอนาคตอาจจะขยายถึงน่านเลยนะ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับ ขึ้นตรงสันติสุข เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเข้าโค้งเนี้ยแล้วเกียร์มันชอบเชนนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยนะ ยังนะ ยังไม่เจอนะ ตอนนี้ก็อยู่เกียร์ห้าอยู่ โอ้โห แต่แบบคือแรง torque เยอะมากอะแบบบิดเป็นมาเลยขึ้นเขาชันๆอะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะ สามารถกดได้เลยนะ ตอนรถวิ่ง อ่ะ มาละสปอร์ต พอสปอร์ตปุ๊บ รถมันลากเกียร์ให้เองเลย เนี่ยเห็นไหม เราแบบท้องมาเต็มเลย <laughs> ดึงมากอะ หรือเรามาเลือกเกียร์ตรงนี้ได้นะ ต่อให้อยู่ในโหมด auto ก็สามารถ change เกียร์เองได้นะ พอกดไปสักพักปุ๊บ ถ้าเราไม่กดต่อมันก็จะกลับมาระบบ auto เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนเกียร์เองตลอดนะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ เป็น manual นะครับ อ่า มีรถ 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 อ่ะ เนี่ย อันนี้ kick down ให้เองเลยนะ ถือว่าฉลาดเหมือนกันนะ เอาจริงพอเรายกคันเร่งปุ๊บ มันจะถอนเกียร์เลย ในโหมดสปอร์ตนะ ถ้าโหมดอื่นจะมันจะหน่วงๆนิดนึง เอาละ หลังจากตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะขึ้นเขายาวๆเลยนะ อยู่บนเขาจนถึงบ่อเกลือนู่นเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าระบบเกียร์ที่เขาพัฒนามาใหม่เป็นยังไงนะ คนที่แบบเคยขับตัวเก่าลองลองดูเอานะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นยังไงนะตัวเก่า เพราะว่าผมก็ไม่เคยขับตัวเก่าด้วย เพิ่งได้ขับคันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ อันนี้เราใช้โหมด standard นะครับ มันก็จะใช้รอบต่ำนิดนึง ถามว่าขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับ แรงเหลือเยอะ เดี๋ยวผมปรับเป็นสปอร์ตเดี๋ยว มันจะได้ลากรอบนิดนึง ทุกโหมดนะครับ สามารถเข้า M ได้เลยนะ manual อ่าเนี่ยเห็นไหมพอจะถึงโค้งปุ๊บมัน change เกียร์ลงมาเลย แค่ยกคันเร่งมันก็ change ละอ่ะยกคันเร่งปุ๊บ เนี่ย change ละ แต่มันไม่ change ในโค้งนะ มัน change ก่อนโค้ง นี่นะครับ มีป้ายนะครับ ห้ามรถบัสขึ้นเขานะ เพราะว่าเส้นนี้มันค่อนข้างคดเคี้ยวแล้วก็อันตรายชันด้วย คนเยอะมากครับทุกคน ตรงนี้เรียกว่าถนนหมายเลขสามนะครับ คือถ้ามาต้องมาแบบเช้าๆเลย ถึงจะแบบจะสวย โห ถ้าเป็นวันหยุดคิดว่าคนน่าจะแน่นเลยนะ เข้าไปก่อนนะครับ อ่า ร้อน <laughs> ร้อนมาก ร้อนมาก คนเยอะมากอ่ะ นี่ขนาดวันธรรมดาเนี่ยคนยังเยอะเลยอะคือถ้าแบบมีลมอ่ะมันเย็น แต่ว่าถ้าแบบจอดเมื่อกี้คือแบบโอ้ยเหงื่อแตกเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะใช้โหมด M แล้วนะ โหมดการเลือกเกียร์ด้วยตัวเองนะครับ ลดเกียร์ อ่า แต่ลองใช้ให้ดูนะครับ มันค่อนข้างสบายนะ ถ้าคนเล่นเป็นอ่ะ สนุกบอกเลยสนุกมาก อืม โคตรมัน อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานคร่าวๆ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาโหมดเดิม โหมดออโต้ กดปุ๊บ อ่ะ เป็นตัวดีละ แต่เราก็ยังสามารถเชนได้เหมือนเดิมนะ เอาแล้ว พื้นเปียกฝนตกนะฮะ เรียกว่าคานเลยดีกว่า <laughs> แต่เดี๋ยวก็หยุดนะ มันไม่ได้ตกแบบ ตกหนักอะ่ะ เพราะบนเขามันชอบตกเป็นหย่อมๆ แล้วมันก็หยุด อือหือ บ่อเกลือสิบแปดโล งั้นแสดงว่าใกล้ถึงทางแยกละ ขอเปลี่ยนเป็นโหมดเลนแล้วกัน โอเค มาละ ลื่นนะครับพี่
เลื่อนเอาไม่อยู่
นี่ครับ
ไปได้เว้ย โชคดีไป เราต้องเปลี่ยนไฟเบอร์ ปากหน้าด้วย
เจอข้างเดียวเอง <laughs> ตอนนี้
เราเดินทางมาถึงที่บ้านศพมางที่อำเภอบ่อเกลือแล้วนะฮะ มาเจอรถเพื่อนบางอย่างนะครับที่ผมซ่อมได้ก็ซ่อม เมื่อกี้เจอกลุ่มคนนะครับ คิดว่าน่าจะมาจากต่างจังหวัดแล้วก็เช่ารถในเมืองน่านมานะครับ ล้มตรงโค้งแล้วฝนมันตกพอดี ตรงนั้นมันลื่น มันเป็นทางลงเขาแล้วหักศอกลง ผมคิดว่าจังหวะที่เขากำเบรกแล้วล้อมันล็อกนะครับ มันก็เลยถลายลงไปชนแท่นเสาอะจนหน้ายับเลยนะครับ แต่ว่าคนอะไม่น่าเป็นอะไร เหมือนเขาโดดลงก่อนอะมันตรงนั้นมันเป็นหญ้าพอดีเลย ก็กระจกแตกหมดเลยอะไรเงี้ย คือรถไม่มี เอ บี เอส ค่อนข้างอันตรายนะเวลาลงเขาแล้วก็ฝนตกอะไรเงี้ย กลับมาครั้งนี้คือแบบผมก็เกรงนะตอนแรก แต่สุดท้ายเรารู้จังหวะรถเราปรับเป็นโหมดเลน ซึ่งแบบใช้กำลังเครื่องน้อยที่สุด traction เต็มสุด คือถ้าใช้เกียร์ออโต้ในโหมดเลนนะ คือมันจะสับเกียร์ช้ามาก บางทีเราเสียจังหวะไง เราต้องมาเลือกเกียร์เอง แต่ว่ามันจะได้กำลังเครื่องที่คือค่อยๆปล่อยพลังอ่ะ มันไม่เหมือนสปอร์ต สปอร์ตปุ๊บบิดมันพุ่งเลยอะไรเงี้ย แต่โหมดเลนปุ๊บมันจะค่อยๆออก มันก็ทำให้แบบไม่ต้องกลัวมาก ก็ด้วยที่ระบบนะครับ มันทำงานได้ดีอ่ะ ทำให้ผมขับมาถึงนี่ได้อย่างปลอดภัยนะฮะ นี่คือ Xadv สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ถังน้ำมัน สิบสาม ลิตร ค่อนข้างเพียงพอนะครับ ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะ หลังๆเริ่มชินละ แต่ว่ามันก็ยังมีอาการปวดหลังอยู่นิดหน่อยนะครับ เรียบร้อย ถ้าไม่แห้งนะ ชุดพวกนี้ตายแน่นอน ยิ่งกางเกงนี่มีตัวเดียวด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่กางเกงกันฝนรอเลยครับ <laughs> ไม่คิดว่าจะตกอีกแล้วเนี่ย รองเท้าก็ไม่มี ถุงเท้าก็ไม่มี ชาร์จแบตอะไรแป๊บนึงแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปซ่อมรถให้เพื่อนต่อนะครับ นี่นะครับ รถเพื่อน ไหนๆก็มาแล้ว จัดการล้างให้หมดเลย <laughs> เราไม่ถ่ายตอนแกะนะ เอาฝุ่นแบบ ให้ไปดูตรงพื้น นี่นะครับ ใส่ฝุ่น แบบสุดเลย ก็ทำรถเสร็จแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายเลยเลย พอดียุ่งมากเมื่อกี้ เคลียร์ชุดข้าง แล้วก็เปลี่ยนไส้กรอง เปลี่ยนผ้าเบรก ตรงนี้เรียกว่าภูฟ้ากลางหมอกนะครับ มันจะเป็นลานกลางเต็นท์และเรียกว่าที่พักแบบกระโจมนะครับ คืนละ หนึ่งพัน เดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้อง ภูฟ้ากลางหมอก เป็นรีสอร์ทเปิดใหม่ ได้เอา Xadv มา test นะครับ ก็ค่อนข้างแบบเอาเรื่องนะ ความแรงของเครื่องอะไรพวกนี้ตอบโจทย์มาก แล้วก็เรื่องเกียร์นะครับ จูนออกมาค่อนข้างดีนะ ในในตัวนี้ สำหรับผมเวลาเข้าโค้งเจอบ้างเล็กน้อยนะครับ ที่มันจะ change เกียร์เองทำให้เรามีจังหวะตกใจนะครับ มีบ้างแต่ว่าไม่เยอะ เดี๋ยวขอทานอะไรก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาพูดถึง Xadv ตัวนี้กันต่อไปนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนก็มาติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวคันนี้ไปด้วยนะ Forza